รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
เสื่อจันทบูรคุณค่าของคนจันทร์ที่ยังคงโลดแล่นสู่สินค้าแฟชั่นร่วมสมัย ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ตำบลที่มีขุมทรัพย์ทางภูมิปัญญาของจันทบุรีซ่อนอยู่ วรรคหนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่า พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูร ใช่ค่ะ ที่วันนี้จะพาไปชมกัน นั่นก็คือความสวยงามของผืนเสื่อ ที่เป็นเสมือนสิ่งถักทอเรื่องราว ภูมิปัญญาของคนจันทร์ส่งต่อคุณค่าของงานฝีมือระดับครู สู่ทายาทคนเสื่อ ที่พาเสื่อเมืองจันทร์ไปโลดแล่นให้คนทั้งประเทศ รวมถึงนานาชาติได้รู้จัก กับวันนี้รายการเมืองไทยดีๆค่ะ
ทีนี้เราจะมาพูดถึงซัมแมทนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกการยกระดับเสื่อเมืองจันทร์คือดั้งเดิมอ่ะคนจันทร์ใช้เสื่อในการปูนอนในการใช้ในชีวิตประจำวันแต่วันนี้เราเป็นทายาทแล้วเราก็เอาเสื่อของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเหมือนมายกระดับทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันใช้ได้ในยุคปัจจุบันนะเล่าที่มาที่ไปหน่อยแรงบันดาลใจเรามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงค่ะ
เอ็มก็เติบโตมากับภูมิปัญญานี้เลยครับผมถ้าเกิดนับก็คือเอ็มเป็นรุ่นที่4ครับตั้งแต่ทวดยายแม่แล้วก็มาเป็นเอ็มในปัจจุบันเอ็มก็คลุกคลีอยู่กับเสื่อกกมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมเอ็มก็
ค่ะ
จำความไม่ได้ครับว่า ทอเสื่อเป็นตั้งแต่ตอนไหนคือแบบ พอนึกออกปุ๊บก็คือทอเสื่อเป็นเลย
อืม
เอ็มก็แบบเห็นภูมิปัญญาทอเสื่อนี้มาตั้งแต่เด็กๆพอเอ็มโตขึ้นเอ็มก็เลยอยากจะพัฒนาเสื่อกกเนี่ยไปในแนวทางที่เอ็มชอบครับผมก็คือเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันอย่างเช่นที่ห้อยบัตรพาสปอร์ต cover กระเป๋าถือกระเป๋าสะพายข้างครับ
ทีนี้เนี่ยพี่อยากรู้เพราะว่าปกติแล้วเนาะปัญหาที่เราเจอเอาพูดตรงๆคือคนที่อยู่ในครอบครัวที่ทำงาน handmade หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันดั้งเดิมส่วนใหญ่ คนที่เติบโตมาเจอมันมาตลอดชีวิตจะรู้สึกว่าอุ้ยไม่อยากต่อยอดเลยเบื่ออะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างไหม
เหมือนเสื่อกกมันซึมซับไปในร่างกายไปแล้วเหมือนซึมซับไปในเส้นเลือดไปแล้วแล้วแบบเหมือนโตมาก็แบบมันก็อยู่กับเสื่อจริงๆครับผมตื่นมาก็เจอเสื่อแบบไปทำอะไรก็เจอเสื่อแล้วพอปัจจุบันอ่ะเอ็มก็อยากจะพัฒนาเสื่อเนี่ยไปในแนวทางที่เอ็มชอบเฉยๆครับผมก็คือเป็นสินค้าที่เอ็มต้องการที่อยากจะให้เสื่อไปเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
เออ อืม อ๋อคือเรียกได้ว่าเรากับเสื่อเนี่ยมันกลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปละ
ประมาณนั้นครับผม
แต่เราแค่รู้สึกว่าเอ้ย มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นี่เสื่อที่เราเห็นอาจจะคุณย่าคุณยายอะไรทอมาเป็นลักษณะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันปูนั่งปูอะไรแต่จริงๆมันสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้แนวคิดพวกนี้ค่ะเราไปดูจากไหนหรือว่าเราเรียนรู้จากไหนที่นำมาเป็น passport cover เป็นตัวห้อยบัตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราได้ไอเดียไงมาบ้าง
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เอ็มเจอณตอนนั้นๆครับผมอย่างที่ห้อยบัตรอะครับเอ็มก็มีโอกาสได้ไปอบรมที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้เอ็มก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ของพี่ๆในกรุงเทพว่าเขาแบบ
อืม
เฮ้ยเขาไม่ได้พกเงินสดอะไรกันเยอะนะเขาจะพกแค่แบบที่ห้อยบัตรไปติด BTS ไปติด MRT อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ส่วน
อืม
passport cover คือเอ็มก็ดูรายการท่องเที่ยวใน YouTube เยอะครับผมเลยก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆเสื่อกกสามารถนำไปทำเป็น passport cover ได้นะก็เป็นการส่งออกไปเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อาคือเรียกได้ว่าดูสิ่งที่มันพอจะ match กับชีวิตประจำวันของคนในยุคปัจจุบันได้ มาพูดถึง product กันบ้าง เห็นตัวนี้เนี่ยที่เรามีการดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือกระเป๋าครับผม
อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือเป็น Summat Cafe ครับผมก็คือ
อืม
เอ็มเห็นว่าในจันทบุรีครับมีร้านกาแฟเยอะมากเอ็มก็เลยอยากจะนำรูปทรงแก้วกาแฟครับมาทำเป็นกระเป๋า
อืม ค่ะ
โดยแต่ละสีของกระเป๋าครับก็จะเป็นกิมมิคของเครื่องดื่มเมนูนั้นๆอย่างเช่นอันนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจของจันทร์ครับผมก็คือมะปี๊ดอัญชัน
อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ สีนี้คือสีอัญชัน
ใช่ครับและด้านล่างก็คือสีมะปี๊ดก็จะเป็นการใช้เทคนิคการมัดย้อมครับผมก็คือ1เส้นนะครับจะมี2สีครับผมแล้วก็ด้านในก็จะบุด้วยกำมะหยี่ครับ
อา ค่ะ แอบเปิดดูนิดนึง
อันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋ารูปทรงแก้วน้ำครับ
อืมคือที่บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากคาเฟ่ในเมืองจันทร์ที่มันมีเยอะมากๆแล้วก็แปลงเป็นเหมือนเมนูเครื่องดื่มใช่ไหมเอ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างอันนี้
สีชมพูสีชมพูคืออะไร
นมเย็นครับผม
นมเย็น
ก็จะมีหลากหลายเมนูครับผมมีโกโก้มีลาเต้มีชาเขียวอะไรอย่างนี้ครับ
อืมคือสิ่งที่พี่สังเกตได้ก็คือว่ามันไม่ใช่แค่การยกระดับว่าจากเสื่อปูนั่งมาเป็นกระเป๋าเท่านั้นแต่ลวดลายตรงเนี้ยปกติเมื่อก่อนนะคะในการทอเสื่อมีไหมคะย้อมเป็นลักษณะสองสีแบบนี้
เมื่อก่อนก็อาจจะมีครับแต่ว่าไม่ได้หลากหลายเหมือนในปัจจุบันอะไรอย่างนี้ครับผมอย่างเมื่อก่อนก็อาจจะเป็น1เส้น1สีไปเลยสีเข้มๆไปเลย
อืม อืม อา ค่ะ
แต่ปัจจุบันเอ็มก็จะพยายามเป็น1เส้น2สีครับผมก็คือจะมีเป็นการมัดย้อม
อืม อืม
แล้วก็เอ็มก็พยายามลดสี ย้อมกกลงมาด้วยเพื่อที่จะให้มันเป็นโทนพาสเทลครับผมเพื่อที่จะ
คือใช้ได้ง่ายใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อให้เข้ากับเทรนด์ในปัจจุบันด้วย
อา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเสื่อกกจันทบุรีเนี่ย ดำ แดงนะจะเป็นสีพื้นฐานเลย
ใช่ครับก็จะเป็นสีเข้มไปเลยครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ค่ะอย่างที่น้องเอ็มบอกไว้ว่าเราก็จะมีในเรื่องของการเล่นสีในเรื่องของการทอมากขึ้นอย่างอันเนี้ยคือเป็นสีธรรมชาติแต่แซมด้วยสีที่เราย้อม
ใช่ครับอันนี้ก็คือจะเป็นเส้นกกสีธรรมชาติครับแล้วก็แซมด้วยปอที่นำไปย้อมสีครับใช่ครับ
อ๋อเป็นปอ สมมติอันนี้กิมมิกแก้วกาแฟ อันนี้เป็นกาแฟเลยค่ะถ้าเกิดเทียบ
อันนี้เป็นยาคูปิโป้ครับผม <laughs> ใช่ครับ
ยาคูปิโป้เพราะว่ามันมีเส้นปอที่มันเป็นแบบสีม่วงสีเขียวสีแดงเหมือนยาเหมือนปิโป้ที่เราเอาไปปั่น
ใช่ครับแล้วก็เพิ่มปีโป้ด้วยเป็นสีปอครับผม
น่ารักมากอันนี้เป็นกิมมิคที่เรามีความยึดโยงกับจันทบุรีในปัจจุบันที่แบบคาเฟ่เยอะมากๆทีนี้เนี่ยอันนี้พี่ชอบมากขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะอยากให้น้องเล่านิดนึง
ใช่ครับ
เป็นพาสปอร์ต cover และสีคือสวยมากแรงบันดาลใจยังไงคะเล่มนี้
อันนี้ก็คือจะเป็นลายทอแบบดั้งเดิมเลยครับผมก็คือจะเป็นในชุมชนสมัยก่อนเขาจะทอลายนี้กันแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาไม่ได้สลับสี7สีเหมือนอันนี้ครับเขาจะสลับแค่2สีเอ็มก็เลย
อืม อืม
advance เพิ่มไปนิดนึงให้ ชาวบ้านในชุมชนนะครับช่วยแบบสลับสีเป็น7สีให้อันนี้ก็จะเป็นได้2ทางครับก็คือจะเป็นพายมันด้วยเป็นสีอัญมณีของเมืองจันทร์ด้วยครับผม
อืม อืม อ๋อก็กลายเป็นแบบสีลักษณะที่แบบว่าสดใสสดใสแทนทั้งอัญมณีเมืองจันทร์แล้วก็ช่วงของพรายมันด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ถามน้องเอ็มเป็นความรู้นิดนึงปกติแล้วเนี่ยลวดลายของการทอเสื่อกกอะมันจะมีลายเด่นๆมันมีชื่อเรียกประจำลายยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดลายดั้งเดิมสมัยก่อนเลยก็จะเป็นลายพริกไทยครับผมอันเนี้ยครับก็คือลายพริกไทย
อืม คือ
ลายพริกไทยแดงดำ
เหมือนลักษณะเป็นเม็ดเม็ดพริกไทยกลมๆกลมๆ
ใช่ครับแล้วก็ จะมีการสลับ pattern การทอหลากหลายครับผมอย่างเช่น
อืม
อันนี้ครับก็จะเป็นลายโชเอ็นลายดาวครับ
โชว์เอ็นลายดาว ถ้าเกิดสังเกตจะเหมือนเป็นดาวเนาะ
โชเอ็นลายดาว ใช่ครับแล้วก็จะมี texture โชเอ็นขึ้นมา
อืม
แล้วก็จะมีเอ็มก็จะสลับ pattern การทอเป็นโชเอ็น ลายดาวแต่ว่าสลับสีเป็น2สี
อ๋อ
ครับผม
คือลักษณะการทอเนี่ยหมายถึงว่าลายเนี่ยมันอาจจะเป็นลายเดียวกันแต่เราใช้การสลับสีเพื่อให้มันมีมิติขึ้นมามากกว่าเดิมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ และแล้วก็อย่างลายของอันเนี้ยครับผมก็คือจะเป็น
ค่ะ
ลายของสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีสมัยก่อนครับผมท่านทอจำหน่ายสมัยก่อนครับแล้วก็พอดีมีลูกค้าของเอ็มอะครับเขาเคยซื้อของสมเด็จท่านไป
อืม อืม
แล้วเขาก็ส่งลายเนี้ยมาให้เอ็มดูเอ็มก็เฮ้ยอันนี้มันคือลายของสมเด็จสมัยก่อนเพราะว่ามีตาสบกครับผม
อืม ค่ะ
เอ็มก็เลยนำมาทอเป็นคู่สีสมัยใหม่ในปัจจุบันครับ
ทีนี้เนี่ยถามนิดนึงในฐานะคนรุ่นใหม่ เราคิดว่าเสื่อเมืองจันทร์จริงๆมันต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้ไหมคะ
เอ็มมองว่าไปได้ไกลกว่านี้ครับผมเพราะว่าเอ็มก็จะเน้นเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ใช่ไหมครับแล้วตอนเนี้ยปัจจุบันเอ็มก็อยากจะเน้นไปในทางแบบหมวดเฟอร์นิเจอร์บ้างอย่างเช่นเก้าอี้ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นเก้าอี้สตูที่มาจาก
อืม อืม อ่า
เสื่อกกของจันทบุรีเลยแต่ว่าเป็นการร่วมมือกับกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกลุ่มแม่บ้านบ้านโนนก็จะเป็นการ
โอ้สวยอืม ค่ะ
ร่วมมือกันของ2ชุมชนกับ2จังหวัดด้วยอะไรอย่างนี้
อันนี้แม่กำลังทอลายเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ไส้ปลาไหล
ไส้ปลาไหลอันนี้ลายดั้งเดิมไหมคะ
ก็ลายดั้งเดิม
ทีนี้หนูอยากรู้ว่าอย่างตอนนี้น้องเอ็มทำ ซัมแมทเนาะที่เป็นแบรนด์ของเขาต่อยอดมาจากความดั้งเดิมของครอบครัวเนี่ยค่ะอยากให้แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยบรรยากาศการทอเสื่อมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างแม่
มันก็เหมือนเวลาการทอการอะไรคือมันก็เหมือนแต่เวลาการที่ตอนเนี้ยมันจะมีสีที่เขาเรียกอะไรอะ สีที่คนรุ่นใหม่ๆอะเขาชอบคือสีที่ไม่เข้ม
อ่า ค่ะ
สีที่แบบเขาเรียกพาสเทล
ทีนี้เนี่ยสมมตินะคะแม่ย้อนกลับไปในยุคที่แม่แบบเป็นคนทอแบบมือหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าพูดถึงเสื่อเมืองจันทร์สีพื้นฐานของเสื่อเมืองจันทร์คือสีอะไรบ้าง ที่ขายดีๆเลยอะค่ะ
สมัยก่อนก็เป็นสีแดงดำ
แดงดำ
จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนไง
แดงดำนี่คือสียอดนิยมตลอดกาลสำหรับเสื่อกกจันทบูรณ์ถ้าเกิดเราพูดถึงตอนนั้น
ใช่ แล้วพอมาบางคนเขาพวกวัยรุ่นเข้ามาปุ๊บ
ค่ะ
เริ่มเบื่อสีแดงดำ ก็เอาเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรสีตาเหลือบมันจะมีแบบน้ำเงินชมพูเขียวอะไรประมาณนั้น
ค่ะแล้วกับยุคนี้นะคะยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะในเรื่องของทั้งสีในเรื่องของทั้งการทออยากให้แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง
ก็พอดีน้องเอมาเข้ามาเปลี่ยนสีใหม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยการทอการอะไรคือเขาจะสีที่แบบ ย้อมอ่อนๆสีพาสเทลสีอะไรคือเขาจะแล้วเขาจะมาเปลี่ยนแบบสมัยก่อนคือส่วนใหญ่เขาจะทอแบบ
อืม ค่ะ
คว่ำเส้นหนึ่งหงายเส้นหนึ่งคว่ำเส้นหนึ่งตอนนี้
ค่ะ
อาจจะมีคว่ำสามหงายสามแล้วอาจจะคว่ำสามหงายหนึ่งอะไรเงี้ยคือจะสลับกันไปแบบหลากหลาย
อืม ค่ะแล้วในฐานะที่แม่เนี่ย ทอมาตลอดชีวิตเนาะ แล้วเวลาลูกหรือว่าน้องเอ็มเนี่ยมาทำอะไรที่มันมีความแปลกใหม่มากขึ้นอะ แม่รู้สึกยังไง
เขาดีดีคือเขาจะ
อืม
พอเช้ามาเขาก็ต้องมาแบบมาดูว่าเออเขาจะทอสีอะไรคือที่แม่แอบมองเขานะ
ค่ะ
ที่เออเขาจะมาว่าเนี่ยอันนี้สีนี้แล้วก็ใส่สีนี้ใส่สีนี้สลับอะไรคือเขาจะมีแปลนของเขาเขาจะเขียนแปลนของเขาว่าเออเนี่ยทำแบบไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมแม่คิดว่ามันดีใช่ไหมแม่
ดี
ทุกวันนี้คือแม่เองก็มีความสุขด้วยกับแนวทางที่ซัมแมทหรือว่าของน้องเอ็มน่ะผลิตภัณฑ์น้องเอ็มได้ออกไปสู่ท้องตลาด
ใช่ใช่
แล้วก็อยากให้แม่พูดให้ฟังนิดนึงค่ะสุดท้ายว่าในฐานะคนที่อยู่กับเสื่อมาทั้งชีวิตแล้วตอนนี้ลูกเราก็มาสืบทอดตรงนี้ด้วยเราภูมิใจยังไงคะแม่
ก็ภูมิใจที่คือตอนแรกก็คิดว่าเขาเรียนเขาคงจะไปทำงานข้างนอกคือความคิดของแม่คือว่าเออลูกเรียนจบมาแล้ว น่าจะเหมือนไปทำงานแบบที่ตัวเองเรียนมา
ค่ะ
ก็แล้วก็ถามว่าน้องเอ็มตกลงน้องเอ็มจะทำอะไรเขาบอกแม่คิดเลยว่าเอ็มจะไปทำงานประจำ
อืม
ก็เขาอยากจะมาทำเสื่อทำอะไร
อืม
ก็สนับสนุนเขาก็โอเค งั้นก็แม่ก็สบายใจถ้าไม่ทำปุ๊บ
อา
มันอาจจะตายไปกับแม่อะไรเงี้ย
อืม ในฐานะคนที่ทำตรงนี้เราก็รู้สึกว่าวันนี้ลูกมาสืบทอดแล้วเบาใจแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนลูกด้วยเพราะว่ามันเป็นแนวทางที่เราทำอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่
อาสวยไหมงานเสื่อของลูกเราสวยไหม
สวยสวย
อา ทีนี้อยากรู้ว่าการที่เราเอาเสื่อมาต่อยอดอะมีอะไรที่แบบเป็นดาวเด่นของผลิตภัณฑ์ที่ซัมแมทนำเสนอบ้างแนะนำพี่หน่อยค่ะ
ถ้าเกิดเป็นดาวเด่นผมก็จะแนะนำเป็น ที่ห้อยบัตรครับผมก็คือจะเป็นอันนี้ครับ
ขอดูหน่อยนี่เดี๋ยวขอมาห้อยให้ดูเลยนะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหน
ได้เลยครับผม
ที่บอกว่าตามไลฟ์สไตล์ของคนเมืองถูกไหมที่เราได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันก็คือจะมีที่โชว์บัตร1ด้านครับแล้วก็
อือฮึ อืม
จะมีอเนกประสงค์ให้อีก2ช่องครับผมก็คือด้านนี้ครับ
เผื่อใครอยากจะใส่เป็นการ์ดบัตรประจำตัวประชาชนอะไรก็แล้วแต่หรือว่าบัตรพนักงานได้
ได้เลยครับผมบัตรพนักงานบัตร BTS บัตร MRT สามารถสแกนได้ครับ
คือง่ายๆเวลาเราออกไปช่วงกลางวันก็ได้ออกจากออฟฟิศปุ๊บเนี่ยไปแตะได้เลยง่ายๆแขวนคอ
ได้เลยครับผมเป็นสินค้าเสื่อกกที่ใช้งานได้ทุกวันด้วย
เราก็ขายดีด้วยใช่ไหมรุ่นนี้
ขายดีครับผมรุ่นนี้ขายดีครับ
ขายดีขายดีต่อมีอะไรบ้างคะนอกจากไอ้ตัวการ์ดนี่
ต่อมาพัฒนาจากตัวที่ห้อยบัตรครับผมก็จะมีเป็น card holder ครับอันนี้ก็คือจะเป็น card holder ครับ
อุ๊ยอันนี้ดูดีอ่ะ
สำหรับ ลูกค้าที่ไม่ต้องการสายสะพาย
อืม
สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการสายห้อยคอครับ
ค่ะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราพกในกระเป๋ามันก็จะเป็นแบบว่าหยิบขึ้นมาเก๋ๆได้เลยอันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับผม
เนาะสีเข้มๆแบบนี้อย่างนี้ลายอะไรคะน้องเอ็ม
อันนี้ก็จะเป็นลายที่เอ็มพัฒนามาจาก ลายโชเอ็นลายดาวครับแต่ว่าไม่ได้โชเอ็นเข้าไปจะเป็นการคว่ำ3หงาย3เฉยๆครับ
อือฮึ อ่า
ก็คือดั้งเดิมเลยสมัยก่อนเขาจะเป็นคว่ำกับหงายธรรมดาแต่เอ็มก็แบบลองดูว่าแบบถ้าเกิดคว่ำ3หงาย3แล้วสลับสีมันก็จะเป็นเสื่ออีก texture หนึ่งครับ
ซึ่งก็มีความสวยเหมือนกันพอคือมันเหมือนแบบว่าลวดลายเสือมันอยู่ที่ว่าเรานำสีมาจับยังไงให้มันได้เป็นลายที่มันมีความสวยงามอืม
ลายเสื่อสามารถadapt ได้หลากหลายมากเลยครับเมื่อก่อนคว่ำกับหงายใช่ไหมครับแล้วก็มีการคว่ำกับหงายแล้วก็สลับสีหรือว่าในปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะนี้คว่ำ3หงาย3
อืมอืม อืม ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีการสลับสีเข้าไปอีกก็จะเป็นอีกลวดลายหนึ่งได้เลยครับ
อ๋อโอเคค่ะตรงนี้ก็จะมีทั้ง gift set ทั้งพวงกุญแจอย่างเงี้ยเป็น gift set ที่อาจจะเอาไปใช้ในการมอบให้กับผู้ใหญ่ก็ได้
ได้ครับผม
มีอะไรอยู่ในนี้บ้างคะ
อันนี้ก็จะมีเป็นพวงกุญแจครับผมแล้วก็พาสปอร์ต cover แล้วก็ที่ห้อยบัตรครับแล้วก็สินค้าที่ขายดีอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นพวงกุญแจครับ
อืม อืม อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการ BCG มาจากเศษเสื่อในชุมชนด้วยครับ ชายเสื่อที่แปรรูปเป็นเสื่อผืนใหญ่แล้วแล้วจะเหลือชายเล็กๆครับ
อ๋อ อืม
เอ็มก็มาพัฒนาเป็น พวงกุญแจครับผม
อืม
BCG จากเศษเสื่อในชุมชนครับ
คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะเศษเสื่ออาจจะไม่มีค่าเราตัดขอบไปละทิ้งแต่วันนี้เอามาแปรรูปเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นเหมือนพวงกุญแจเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับผมแล้วก็เป็นที่ระลึกที่ขายเป็นของที่ระลึกที่ขายดีด้วยแล้วอย่างชายเสื่อที่เหลือในชุมชนเยอะๆครับก็จะเป็นสีธรรมชาติ
อ๋ออันนี้น่ารักอะ เก๋อะ ค่ะ อืม
เอ็มก็จะมาจับคู่สีกับผ้าสีต่างๆครับผมอย่าง
อ๋อที่ทำมุมที่ทำขอบใช่ไหมอืม
ใช่ครับแล้วก็มาจับคู่กับอะไหล่ที่เป็น
เงิน
คอหมาครับผม
อา
แล้วก็มาจับคู่กับอะไหล่ที่เป็นอลูมิเนียมครับ
น่ารัก ค่ะ
แล้วก็
อา
ในปัจจุบันเอ็มก็สร้างกิมมิคเป็น เสื่อสีธรรมชาติกุ้นกับผ้าสีต่างๆครับอย่างเช่นในปัจจุบันเอ็มก็จะใช้เป็นสีแดงวันอาทิตย์สีเหลืองวันจันทร์สีชมพูวันอังคารใช่ครับผม
อืม อาตามวันไปอีกเนี่ยมีกิมมิกเล็กๆอยู่ในผลิตภัณฑ์เราด้วย
ใช่ครับเผื่อมีใครสายมูอะไรอย่างนี้ครับ
อาไปกันต่อค่ะเดี๋ยวตรงนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะแบบเขาเรียกว่ามีความ high-end ขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าเหมือนใช้ได้จะเป็นแนวแฟชั่นก็ได้หรือว่าจะเป็นแนวแบบที่เขาเรียกว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างกระเป๋าเนี่ยพี่ชอบมากเดี๋ยวขอดูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าครับผมเป็นซัมแมทรุ่นแก่นจันทร์ครับ
อา แก่นจันทร์
แก่นจันทร์มาจากอะไรแก่นจันทร์มาจาก
อาเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ก็คือกระเป๋าของทวดครับผม
โอ้โฮอันนี้ดั้งเดิมมาก
เอ็มได้รูปแบบมาจากกระเป๋าของทวดแล้วก็มาพัฒนาเป็นรุ่นนี้ในปัจจุบันครับ
อืม อืมอันนี้เป็นลักษณะเหมือนคลัตช์ถือเก๋ๆอะฮะ
ถือก็ได้ครับผมหรือว่า จะสะพายข้างก็ได้ครับเพราะว่า
อ้าวมีสายด้วยเหรอคะ
เอ็มซ่อนอะไหล่ห้อยสายไว้ด้านในครับ
อุ๊ยเก๋
แล้วก็มากับสายสะพายครับ
ปกติอะที่ตอนแรกคิดว่าเป็นคลัตช์เพราะว่าปกติเวลากระเป๋าสะพายมันมักจะมีตัวอะไหล่อยู่ข้างๆแต่อันนี้คือเราไม่เห็นว่ามันมีอะไหล่ไง
ใช่ครับ อันนี้คือเอ็มซ่อนห่วงไว้ด้านในครับผม
อา
ก็ให้มันมินิมอลเพิ่มมากขึ้น
แล้ว ก็เป็น แม่เหล็ก
ใช่ครับผม
นี่ค่ะคุณผู้ชม
จากเมื่อก่อนอ่ะของทวดก็จะเป็นแบบอะไหล่ธรรมดาแต่เอ็มก็จะมาพัฒนาเป็นแม่เหล็กซ่อนครับ
เก๋มาก อา ซึ่งใครที่เป็นสายแฟชั่นใครที่เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเรียบง่ายแต่มันมีกิมมิคหรือว่ามีเสน่ห์ของมันเนี่ยใบเนี้ยน่าจะตอบโจทย์อันนี้สีดำเนี่ยขอดูสีแดงเลยค่ะ
นี่ครับ
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะเก๋มากโอ๊ยวันนี้ฉันใส่ชุดมาดีมากค่ะ match ได้ทุกลุคจริงๆเลยวันนี้ต้องบอกว่า เอ็มมาทำให้ ทางรายการนะรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่มันเป็นสิ่งดั้งเดิมอะมันจะไม่ได้ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลาถ้ายังมีคนที่ยังหยิบมันขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกว่าต่อยอดมันได้แล้วก็ดึงศักยภาพของความเป็นพื้นบ้านขึ้นมาแบบเนี้ย
ครับผม
ในฐานะเจ้าของซัมแมท เราภูมิใจเรารู้สึกมีแรงบันดาลใจหรือว่าอยากส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ๆยังไงบ้างคะ
ซัมแมทก็เอ็มมองซัมแมทว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างความดั้งเดิมกับความทันสมัยครับผมก็คือนำภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ครับผมเอ็มก็ไม่ได้จบออกแบบไม่ได้จบดีไซน์ไม่ได้จบการทำแบรนด์หรืออะไรเอ็มแค่เป็นคนที่มีใจที่อยากจะสืบ เอ็มแค่เป็นคนที่มีใจที่อยากจะสืบสานภูมิปัญญานี้ไปในแนวทางที่เอ็มชอบครับ
อืม
เอ็มก็คิดแล้วก็แค่ต้องลงมือทำครับผม
อืม ซึ่งกลายมาเป็นซัมแมทในวันนี้
ใช่ครับ
ในฐานะทายาทเนาะ ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าความเป็นดั้งเดิมของ ไทยๆอย่างเราเนี่ยนะคะหรือว่าเสื่อเมืองจันทร์เสื่อกกเมืองจันทร์นะคะถึงแม้ว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเป็น อะไรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญแต่สำหรับวันนี้ค่ะมันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดได้และเป็นที่รู้จักมากขึ้นอยากให้เอาตรงนี้นะคะไปต่อยอดกับผลิตภัณฑ์ในพื้นถิ่นของท่านนะคะเชื่อว่ามันจะสามารถทำให้ มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ประจำตัวอย่างที่ซัมแมทอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณเอ็มมากนะคะที่มาพูดถึงเรื่องราวให้พี่นิวได้ฟังค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จุดบรรจบของภูมิปัญญาที่เก่าแก่และความทันสมัยของคนรุ่นใหม่คือการสืบสานเอกลักษณ์ดั้งเดิมของครอบครัวและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดสู่การนำมาแมทช์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากขึ้น แต่เชื่อไหมคะว่าเสื่อจันทบูรยังไปไกลกว่านั้นค่ะใครจะเชื่อล่ะคะว่าเสื่อนี่แหละค่ะจะสามารถนำมาทำเป็นงานจิวเวลรี่สวยๆได้ภายใต้คอนเซปต์เสื่อสานสำเร็จกับ Sistery Jewelry ค่ะ
น้องแก้มคะทีนี้เนี่ยอยากให้พาไปดูจิวเวลรี่ที่บอกว่าจริงๆแล้ว Sistery เนี่ยทำจิวเวลรี่อยู่ละ
ค่ะ
ที่ตอบโจทย์คนที่สมัยใหม่ในการที่จะสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยากให้นำเสนอคือการที่เรายกระดับเสื่อเมืองจันทร์อะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเมืองจันทร์เนี่ยค่ะเวลาพูดถึงเสื่อจันทบูรณ์เนาะคนก็จะนึกถึงเสื่อที่เป็นแบบโบราณโบราณใช่ไหม
ค่ะใช่
แต่ทีนี้เนี่ยการที่นำมาเพื่อให้มันเป็นเครื่องประดับเรามีแนวคิดหรือว่าเรามีแรงบันดาลใจยังไงอะคะ
แรงบันดาลใจสำคัญเลยค่ะของ Sistery Jewelry นะคะที่เราหยิบยกวัสดุเสื่อจันทบูรณ์มาทำเนี่ยค่ะก็คือคุณย่ามณีสุขสำราญของแก้มเองค่ะที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจหลักที่ทำให้เราทำอัญมณีและเครื่องประดับค่ะแล้วก็เป็นทั้งแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เราหยิบยกเสื่อจันทบูรณ์มาทำค่ะนั่นก็คือก่อนที่คุณย่าจะประสบความสำเร็จทางด้านอัญมณีของครอบครัวเราอะค่ะคุณย่าเคยเป็นสาวทอเสื่อจันทบูรณ์มาก่อนใช่ค่ะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้สาวจันดั้งเดิม
ตามคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะก็เล่าให้ฟังว่าท่านเหมือนเป็นแก๊งแรกๆนะคะที่เป็น
เรียกเป็นแก๊งเนาะเรียกเป็นแก๊ง
ใช่
<laughs> ทีนี้คอลเลกชันที่ได้มีการนำเสื่อมาทำเป็นเครื่องประดับชิ้นแรก
ค่ะ ค่ะ
อยากให้โชว์หน่อยมีอยู่ตรงไหนบ้างไหมคะ
ได้เลยค่ะจะบอกว่านี่เลยค่ะเข็มกลัด <laughs>
เอานี่ไม่ต้องไปเอาตรงนี้นะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ใช่เข็มกลัดที่แก้มใส่อยู่นี่เลยค่ะที่เป็นที่มาของคำว่าเสื่อสานสำเร็จค่ะนั่นก็คือเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วค่ะแก้มก็ได้มีโอกาสผ่านเข้ารอบ
ค่ะ
DMARC Design Excellence Award ค่ะด้วยการออกแบบชิ้นงานอัญมณีเครื่องประดับและเสื่อจันทบูรณ์ชิ้นนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกๆที่ เรากล้าละกันนะคะ ที่จะเอาวัสดุทางเลือกอะค่ะมาใส่ลงไปในงาน
อืม
fine jewelry อะค่ะแก้มก็ เลือกเนี่ยค่ะรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะที่เป็นรูปทรงที่เรียกได้ว่าเป็นรูปทรงมงคลละกันเนาะของ Sittery Jewelry ค่ะเพราะว่ากล่องเสื่อจันทบูรณ์รุ่นแรกของเราอะค่ะอันนี้แก้มเรียกว่ากล่องเสื่อจันทบูรณ์รุ่นปี
อืม ค่ะ อา
2019 ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรากว่าที่เราจะเริ่มทำนะคะปี 2018 แล้วเสร็จแล้วก็สำเร็จสมบูรณ์เป็นกล่องจิวเวลรี่ที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ค่ะในปี 2019 ค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่ปีค่ะเราก็ได้เข้าโครงการ DMARC Design Excellence Award อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยังที่จะรักในรูปทรงนี้ค่ะสามเหลี่ยมค่ะใช่เราก็เลยนำเอาสามเหลี่ยมค่ะมาเป็นรูปทรงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเสื่อจันทบูรณ์ค่ะ
สามเหลี่ยมอา อืม
แล้วก็ชิ้นงานนี้ค่ะความจริงแล้วแรงบันดาลใจสำคัญที่เป็น design story อะค่ะแก้มก็ใส่ความ empowering woman เข้าไปค่ะว่าเราอยากที่จะทำจิวเวลรี่ให้กับผู้หญิง
อืม ค่ะ อา
ที่มีพลังใช่
สาวๆอืม
ที่มีพลังในตัวเองที่อยากจะทั้ง reboost พลังให้กับตัวเองแล้วก็
อืม
reboost พลังให้กับสังคมชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้คอลเลกชันแรกสวยๆแบบนี้แต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเรามีเอามา
ใช่
match กับพวกอัญมณีเมืองจันทร์คือตรงเนี้ยต้องบอกว่าสว่ยทุกชิ้นเลยนำเสนอตัวไหนตัวแรกดีคะคุณแก้ม
ใช ค่ะ ตัวแรกเอาเป็นชิ้นงานนี้แล้วกันค่ะชิ้นงานนี้สีเขียวอันนี้ค่ะก็
อืมๆ อืม
แก้มทำเนื่องในโอกาสที่ได้รับคัดเลือกไปงานสิงคโปร์ Thailand Week ค่ะ
ค่ะอันนี้ขออนุญาตถือหน่อยเนาะคือแบบอลังการสวยงามมากอันนี้เป็นเข็มกลัด
ได้เลยค่ะ เข็มกลัดค่ะใช่ค่ะก็ตรงกลางค่ะเป็นเศษเสื่อจันทบูรณ์ค่ะเป็น
อา สวยมาก
เวสจากกระบวนการผลิต สินค้าอุตสาหกรรมในชุมชนนะคะเช่นเวลาที่เขาตัด
ค่ะ
รองเท้าเสื่อ
อืม
เวลาที่เขาตัดกล่องทิชชู่เสื่อเนี่ยค่ะมันจะต้องมีขอบเสื่อค่ะที่เหลือ
ค่ะ อ๋อที่เขาตัดออกไป
ใช่ค่ะเราก็ ขอคุณลุงคุณป้าซื้อคืนมาตรงนี้ค่ะที่จะเป็นขอบเสื่อที่เขากำลังจะทิ้งและแล้วเราก็นำเอากลับมาผลิตใหม่ค่ะเป็น
อืม ค่ะ
Circular Design ค่ะ
อืม
ใช่ชิ้นงานนี้ค่ะนอกจากที่จะสื่อสารความเป็น
สวยมาก
sustainability ความ Circular Design แล้วค่ะแก้มก็ตั้งใจที่จะบอกเล่าเรื่องราวของประเทศสิงคโปร์ที่เราได้ไปค่ะอันเนื่องมาจากว่าเขาจะมีสวนสาธารณะส่วนหนึ่งค่ะที่เหมือนกับว่าประเทศสิงคโปร์เขาไม่ได้มีทรัพยากรที่ทางธรรมชาติ
ค่ะ อืม อ๋อเป็นเกาะเล็ก
มากนักแต่ว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะเขาสร้างขึ้นมาด้วยมือของมนุษย์ค่ะคือสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ๆอืม ค่ะ
แล้ว ในการวางอิฐวางใดๆค่ะที่สถานที่แห่งนั้นนะคะมันก็คือเป็นหน้าตานี้เลยค่ะแล้วก็ตรงกลางก็มองขึ้นไปเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นความสวยงามที่ความจริงแล้วอะค่ะธรรมชาติก็สามารถสร้างสรรค์ให้เราได้แล้วความสามารถของมนุษย์ก็สามารถสร้างสรรค์ให้กับเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อ๋อ เราเอง จริงๆแล้วซีรีส์ไม่ใช่แค่การหยิบยกเสื่อเข้ามาเท่านั้นนะยังมีในเรื่องของเอ้ยเหมือนความเชื่อกิมมิคเล็กๆสำหรับแบบสายมูอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้พี่นิวชอบมากขอนำเสนอคุณผู้ชมนิดนึงก็คือส่วนของกำไล
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวให้น้องแก้มเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็อันเนี้ยจะเป็นปีที่2แล้วค่ะที่เราได้ทำคอลเลกชันนี้ค่ะสื่อสารสำเร็จก็จากปีแรกค่ะที่เราทำเป็นเข็มกลัดที่อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยอะค่ะปีที่2เราอยากจะตอบโจทย์ความเป็นไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
เศษเสื่อจันทบูรที่เราไปเก็บมาค่ะแล้วก็มีความสังเกตเห็นว่าอ๋อมันก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยแหละเราจะทำอย่างไรให้ทุกเศษอะค่ะมีคุณค่ามากที่สุด
อืม
แก้มก็เลย สร้างสรรค์จิวเวลรี่ชิ้นนี้ค่ะขึ้นมากับน้องเกรซน้องสาวแก้มที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาค่ะว่าเราอยากที่จะเสริมสร้างความเป็นมงคลเข้าไปในชิ้นงานค่ะเราก็เลย
อืม ค่ะ อืม
X กับ7สัญญามงคลของ Sittery Jewelry ที่เป็นรุ่นขายดีอยู่แล้วค่ะเช่นที่อยู่ที่มือที่พี่นิวตอนนี้ค่ะจะเป็นรุ่นชื่อว่าเสน่ห์จันทร์
อืม ค่ะ
เสน่ห์จันทร์จะเป็น ดาวคู่มงคลค่ะของพลอย2ชนิดนั่นก็คือ
ค่ะ
Blue Topaz กับ Moonstone ค่ะ
อา
ซึ่งชิ้นงานเนี้ยค่ะก็ปกติแล้วเราพูดถึงเสน่ห์จันทร์เนี่ยคนจะคิดถึงว่าเสริมความรักแต่เพียงอย่างเดียว่แต่ว่าเรา
ใช
ไม่ได้คิดว่าความรักจะสามารถครอบครองเราได้ทุกอย่าง 100% ค่ะเราก็เลยใส่เงิน
นี่ความร่ำรวยไปด้วย
ใส่ความร่ำรวยเข้าไปด้วยใช่ค่ะ
โอ้โฮคืออันนี้คือแบบในเรื่องของความรักด้วยเรื่องของการเสริมบารมีในการให้ร่ำรวยสืบต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ
และ เสื่อจันทบูร
และเสื่อจันทบูรเราก็จะต้องคงเอาไว้แล้วแก้มก็ตั้งใจที่จะเลือกเสื่อจันทบูรที่เป็นสีที่สามารถถ่ายทอดความเป็นเสน่ห์จันทร์
จันทบูร อืมๆ
ได้ออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ค่ะทีนี้ถามน้องแก้มหน่อยในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเสื่อมันเอาไปละสำหรับคนรุ่นเก่าสมัยตั้งแต่คุณย่าคุณยายทอเสื่อกันมาแต่วันนี้เราได้หยิบยกตรงเนี้ยภูมิปัญญาชาวบ้านรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายขึ้นมาเป็นจิวเวลรี่ค่ะเราคิดว่าคุณค่ามันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ แก้มคิดว่าคุณค่าของการที่ได้ทำงานตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
มันคือการที่เราได้มีโอกาสเป็นคนอัญมณีและแก้มจะพูดเสมอค่ะว่าคำว่าคนอัญมณีของเราอะค่ะมันคือคนอัญมณีเพราะอัญมณีที่แท้จริงคือหัวใจของคนทำงานค่ะ
อา
และคุณค่าที่เป็นหัวใจสำคัญที่เราได้มีโอกาสทำงานกับชุมชนค่ะมันก็คือการที่เราได้มีโอกาสสร้างคุณค่าอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับสังคมที่เราอยู่ค่ะทุกๆการทำงานทุกๆการที่เราได้ร่วมลงไปพูดคุยกับผู้คนนะคะมันไม่ใช่แค่ เราที่ภายนอกอะเขาอาจจะดูว่าเราเป็นผู้ให้ใช่ไหมคะแต่แก้มพูดเสมอว่าความจริงแล้วค่ะเวลาที่เราไปในฐานะผู้ให้อะค่ะเรามักจะเป็นผู้รับที่มักจะได้อะไรคืนกลับมาจากกิจกรรมเหล่านั้นนะคะมากกว่าเสมอค่ะเช่นรอยยิ้มที่จริงใจจากผู้คนที่เราเดินทางไปหา
อืม อืม อืม
ผลลัพธ์ของงานที่สำเร็จออกมาเป็นความสวยงามที่เราสามารถนำเอาไปประชาสัมพันธ์นำเอาไป ส่งต่อแล้วก็สื่อสารความเป็นภูมิปัญญาอัญมณีเมืองจันทร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับภูมิภาคระดับจังหวัดหรือระดับนานาชาติค่ะก็ล้วนแล้วแต่เป็นความภาคภูมิใจค่ะที่จักรวาลละกันเนาะรังสรรค์ให้เราได้มีโอกาสมาทำงานตรงนี้ค่ะพี่มิว
อืม อา
เพราะความงามของเสื่อจันทบูรคือความงามที่อยู่เหนือกาลเวลา จากแรงผลักดันของคนรุ่นใหม่ที่เห็นถึงคุณค่าของภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ จนตอนนี้ลายเสื่อที่ถูกถักทอส่งต่อกันมาร่วม 100 ปี ยังคงถูกหยิบยกมาทออยู่บนกี่ เพียงแต่ใส่ความสร้างสรรค์ความทันสมัยเข้าไป เพื่อตอบโจทย์ให้เสื่อจันทบูรยังคงมีชีวิตไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา
เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี